Mine Mobility เตรียมส่ง MINE SPA1 รถไฟฟ้าฝีมือคนไทย โชว์ในงาน Motor Show สองพันสิบเก้า Mine Mobility เปิดตัว MINE SPA1 รถไฟฟ้า MPV ขนาด ห้า ที่นั่ง ที่พัฒนาจากรถต้นแบบให้มีความยาวมากขึ้นถึง สี่จุดห้า เมตร ภายในกว้างขวางสะดวกสบาย พร้อมอุปกรณ์ทันสมัย วิ่งได้ถึง สองร้อย กิโลเมตร พร้อมเปิดให้ลงทะเบียนจองสิทธิ์ก่อนใคร ในงาน Motor Show สองพันสิบเก้า คุณธนภัทร สุขสุธรรมวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานการตลาด Mine Mobility Corporation เผยความพร้อมก่อนการเปิดตัวรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ MINE SPA1 ที่คิดค้นและพัฒนาด้วยฝีมือคนไทย ในงาน Motor Show สองพันสิบเก้า
วี ห้า ที่นั่งนะครับ เป็นเอ่อเป็น Pure อี วี เลย ความจุแบตเตอรี่ของเราก็อยู่ที่ สามสิบ กิโลวัตต์ ระยะทางการวิ่งก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตัวรถรุ่นนี้จะเป็นรถที่พัฒนาจากปีที่แล้วนะครับ โดยที่ว่าเรายืดมิติความยาวตัวรถมาเป็นที่ประมาณอยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบ นะครับ แต่เดิมเนี่ยรถต้นแบบคันที่เราไปโชว์ในปีที่แล้วเนี่ยความยาวอยู่ที่ สี่เมตรสามสิบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว ซี วี ที่เราพร้อมที่จะผลิตจริงเลย ตอนนี้ยังไม่ได้เคาะเป็นที่แน่นอนนะครับ
ค่ะ
แต่เลนจ์น่าจะอยู่ประมาณล้านล้านต้นๆ
ค่ะ
เออ
มีรุ่นมีมีแบ่งประเภทมีแบ่งรุ่นไหมคะว่าเป็นรุ่นย่อยอะไร
เอ่อรุ่นย่อยไม่มีครับ เราออกมาเป็นรุ่นเดียวเลย
ค่ะ
แล้วก็ในงานเนี่ยเราจะเปิดให้กับผู้ที่สนใจเนี่ยลงทะเบียนจองสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาจนถึง เจ็ด เมษายนนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ของเรา หรือว่าที่ในบูธ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับลงทะเบียนอยู่ ซึ่งตรงนี้สิ่งที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์เนี่ยเราจะไม่รับเงินจองใดๆทั้งสิ้นจุดเด่นของเราเนี่ยก็ผมคิดว่าหนึ่งอันนี้เราต้องชูความเป็นรถสัญชาติไทยก่อนนะครับ ที่เป็นรถยนต์ที่ถูกพัฒนาและออกแบบโดยคนไทยเป็นคันแรกนะครับ แล้วก็เป็นยานยนต์ไฟฟ้าเต็มตัวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของรูปลักษณ์หรือว่าอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายภายในเนี่ยเราพยายามทำให้พื้นที่ห้องโดยสารภายในเนี่ยเป็นรูปแบบของ Comfort Cabin คือพูดง่ายว่าห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางสะดวกสบายโอ่โถง แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆในรถเนี่ยที่เราใส่มาเนี่ยผมว่ามันก็เราใส่มาเต็มเต็ม max เลย ไม่ว่าจะเป็นจอจอ display กลางเนี่ย สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็พวกมาตรวัดดิจิตอลอะไรพวกนี้ที่เราใส่เข้าไป
นำมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเข้ามาใช้บ้างไหมคะ
ก็ เป็นรถราคาล้านต้นๆที่เราใช้แพลตฟอร์มอลูมิเนียมทั้งหมด นะครับ ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ย ถ้าชาร์จจากเครื่อง ดี ซี ชาร์จเราเนี่ยใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง สิบห้า นาที สิบ เจ็ดถึงสิบ นาทีเนี่ยจากจากแบตเตอรี่ปริมาณแบตเตอรี่ที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ยสมมติว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยชาร์จไปถึงเอ่อสมมติว่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็คือชาร์จไปเต็มเนี่ยใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีโดยประมาณ
สำหรับราคาค่าตัวของ MINE SPA1 นั้น ได้รับการเปิดเผยว่า ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านต้นๆ ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้ภายในงาน Motor Show สองพันสิบเก้า หรือผ่านทางช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Mine Mobility ดอท คอม โดยจะเปิดรับจองสิทธิ์ช่วงภายในงานนี้เท่านั้น โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ AutoThailand ดอท คอม ครับ